มี FC ถามว่าน้ำตกของผมคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว นี่แหละครับผลงาน <laughs> มีฮอดลูกออสมีฮอดหวก <laughs> พี่มายกช่วยหน่อยโอ้มีรถเคนอยู่ไม่ต้องพี่ <laughs> มีรถเคนอยู่ <laughs> เอานี่ FC ถามบอกว่าเป็นไงบ้างแล้วทำต่อหรือเปล่า หรือว่าไม่ทำต่อหรือว่าหยุดแล้ว
พอ โอ้ยหยุดไม่ได้ครับงานนี
ทำต่ออ้ยู่นี่ความคืบหน้านี่ไอ้น้ำตก
ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้เริ่ม ครับตอนนี้ก็เริ่มขึ้นลายสังเกตตรงนั้นนะตรงเห็นไหมฮะเริ่มเป็นมีลวดลายมี texture มีอะไรแล้ว
ครับ
นั่นแหละมันก็จะออกมา มัน <coughs> จะดูเหมือนเป็นหิน ต่อไปขึ้นลายเสร็จก็จะมีการปล่อยน้ำทดสอบ
ครับ
สายน้ำ คือมันก็จะค่อยๆลงลึกไปเรื่อยๆเติมหินมอสเติมต้นไม้เติมไม้พุ่มตัวนี้ก็เริ่มปรับพื้นที่แล้วครับจะทำลานไปพร้อมกันกับพอขึ้นฉาบตรงนี้เสร็จทำลวดลายอะไรไปได้สัก 70-80% ก็จะทิ้งให้มันแห้งก่อนแล้วก็มาทำ
มีแค่แรงงานแค่3คนนี่เหรอครับ
ลาน ตามบน
ใช้แค่3คนนะในการทำ โอ้โห
<laughs>
แล้วเอาต้นไม้ก็เริ่มเอามาลงแล้วใช่ไหมครับเริ่มแต่ว่าจะเอามาลงเยอะกว่านี้อยู่อันนี้เพิ่งลง
ครับ มี ครับลงดูพ็อปมัน ลงดูสัดส่วนว่าความสูงเท่านั้นเท่านี้เราไปยืนมุมต่างๆแล้วมองมาเป็นยังไงแล้วก็ต่อเนื่องจากป่ายังไงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อาจจะมีต้นไม้อยู่ข้างหลังด้วย
ก้อนหินก็มี2แบบมีแบบอะไรบ้างนะครับพี่3 แบบ
อันนี้จะเป็นหินปูน หินที่เป็นเหลี่ยมๆเนี่ยหินอะไรเป็นหินปูนหินปูนก็จะล้อกับหินชุดบนอันนี้หินเทียมอันนี้หินแท้
ครับ
มันก็จะกลืนเบลนกันไปหินแท้หินเทียม
ครับ
ส่วนตัวนี้เป็นหินมอสครับคือสุดท้ายไอ้เนี่ยมันจะขึ้นมอสสีเขียว
อ๋อจะขึ้นที่หินมอสคือมันจะเป็นเหมือนตะไคร่อ่ะจะขึ้นมอสจะขึ้นนะ
เขียว ตะไคร่ เป็นมอส ตรงนี้จะไปอยู่กับนะผมเหมือนผมเอาไปเสียบไว้ตรงนั้นผมก็จะดูจังหวะว่าจะอยู่ยังไงส่วนมากจะอยู่ข้างบนตามธรรมชาติมันก็คือมอสมันอยู่ขึ้นอยู่บนหิน
ครับ
ครับ ส่วนที่มันไม่โดนอะไรมันก็จะไม่ขึ้นแต่มันโดนแสงแดดโดนฝนโดนความชื้นมันก็จะขึ้นก็จะล้อเลียนให้มันดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด
3คนนี้ค่าแรงเท่ากันไหมครับ
ค่าแรงเท่ากันแต่อาจจะมันก็จะมีค่าจดบันทึกไว้หักตอนปลายปีว่าใครนิสัยดีนิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นนะ อันนี้คือพี่เขาเป็นผู้รับเหมาให้ผมแล้วเป็นออกแบบด้วยเป็นสถาปนิกด้วยออกแบบ
ตอนนี้เป็นช่างวาดรูป <laughs> กำลังวาดลาย
<laughs> ไอ้ครับ ไอ้ผสมปูนบ่
ครับผม
เพื่อนให้จ้างไอ้มือจักบาทเฮ็ดน้ำตกนี่
ละ800
ได้ค่าแรงมือจักบาท
มือละ500ครับ
<laughs> ทำกันมาทุกคนบ่
ครับ
โอ
ค่าค่ายต่างหาก
้ ค่าอย่างนะ
ค่าค่ายต่างหากครับ
ค่าค่ายคืออย่าง
มันหนักค่า
<laughs> อ๋อมันดังนะมึงนี่ตัวนี้
ครับ
<laughs> โอ้
ค่ายสูมือรวด
แสดงว่า3คนนี่ฝีมือจาก3คนไม่มีใครเพิ่มเลยมันบ่ ดูว่าช่างฝีมือฝีมือทั้ง3เลยไหมครับเป็นช่างฝีมือทั้ง3
ใช่ ทำได้ทุกอย่าง
โอ้โห คุ้มค่า
ตั้งแต่
แต่ข้อเสียคือค่าคายเยอะเกินไปค่าแรงถูกแต่ค่าคายเยอะ <laughs> นี่ค่อยๆทำครับนี่ FC ที่ถามเข้ามาว่าคืบหน้าถึงไหนแล้ว ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมันคืบหน้าอีก เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีก เอาเท่านี้ไว้ก่อน รอบหน้าว่ากันใหม่ ขอบคุณครับพี่ ครับครับครับที่สร้างครับ